ร้อยเรื่อง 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 ร้อยเรื่องเมืองตรัง
รถต้นทางกรุงเทพตรังค่อยๆแล่นเข้ายังชานชาลาของสถานีกันตังสถานีสุดท้ายของรถไฟเส้นทางฝั่งนี้ ที่นี่จึงถูกขนานนามว่าสถานีรถไฟสุดสายอันดามัน ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนรถไฟสายนี้ประสงค์เพื่อเชื่อมภาคการขนส่งจากท่าเรือกันตังเมืองท่าสำคัญของฝั่งมหาสมุทรอินเดียสินค้าอาหารหรือแม้แต่อุปกรณ์ก่อสร้างจากต่างประเทศจะถูกนำขึ้นฝั่งที่นี่ จึงเป็นที่มาของการสร้างทางรถไฟจากท่าเรือกันตังย้อนกลับขึ้นไปจังหวัดนครศรีธรรมราช การก่อสร้างใช้เวลาสองปีหนึ่งเมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก จึงสามารถเปิดให้บริการเดินรถเป็นครั้งแรกได้สำเร็จ การเกิดของรถไฟทำให้กันตังกลายเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมระหว่างหัวเมืองทางฝั่งทะเลอันดามัน และยังเป็นจุดรับส่งสินค้าจากต่างเมืองทั้งมาลายู ปีนัง ปาลิต จนทำให้กันตังจังหวัดตรังกลายเป็นเมืองท่าที่มีชื่อเสียงจนได้รับการบันทึกไว้บนแผนที่โลกอีกด้วย ปัจจุบันสถานีกันตังยังทิ้งร่องรอยประวัติศาสตร์ทั้งตัวกลับหัวรถจักรที่มีหลงเหลือไม่กี่ตัวในประเทศความเก่าแก่ของตัวอาคารทรงปัญญาที่ยังคงเอกลักษณ์จากอดีตได้อย่างดีเยี่ยมถือเป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ตัวอาคารที่สร้างจากไม้เก่าการตกแต่งมุกและมุมเสาด้วยลวดลายฉลุสวยงามทำให้กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และปรับปรุงให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่คนรุ่นหลัง ปัจจุบันสถานีกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ยังเปิดให้บริการทุกวัน สามารถตีตั๋วจากสถานีตรังขึ้นรถไฟสัมผัสชีวิตและศึกษาเส้นทางประวัติศาสตร์นี้ได้ แล้วคุณจะหลงรักมนต์เสน่ห์รถไฟสุดทางอันดามันสายนี้